สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ข่าวลือแตงโมหวานเจี๊ยบเลยนะคะ มีเรื่องราวของซีรีส์โปรเจกต์ใหม่อีกแล้วค่ะ Falling in Love นะคะ แล้วในข่าวลือก็สร้างความกรี๊ดกราดมากค่ะ ว่าจะเป็นการนำเสี่ยวจ้านนะคะ มาประกบคู่กับคุณดิลบานะคะ คุณเลอปาของพวกเรานะคะ ทั้งคู่จะมาผนึกกำลังสร้างความประทับใจอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ แหม อันนี้ก็เป็นการตั้งนะคะ หัวข้อข่าวในประเทศจีน ข่าวนี้มาจากวันที่ 3 เลยนะคะ กันยายนปี 2025 เลยค่ะ จริงๆแล้วถามว่าต้องเชื่อไหมเนี่ย เพื่อนๆยากมากเลยนะ เรื่องนี้จะต้องมีงบประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่อง Falling in Love จริงๆแล้วเสี่ยวจ้านกับดิลบาเองก็อยู่ในโหมดที่เขาข้ามผ่านซีรีส์แนวไอดอลโรแมนติกแบบอย่างนี้ไปนานแล้วหรือเปล่าเอ่ยนะคะ แต่ถ้าเป็นโรแมนติกแบบที่ต้องสู้ชีวิตหน่อย สร้างแรงบันดาลใจเยอะๆให้กับผู้ชมเนาะอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าในตอนนี้รายละเอียดนะคะของไอซีรีส์โปรเจกต์นี้มันยังไม่ได้ออกมานั่นเองมีแต่ข่าวว่าโอเคเขาจะเอาเสี่ยวจ้านกับคุณดิลบามาเจอกันในเรื่อง Falling in Love นะคะ อันนี้เป็นซีรีส์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็เพิ่งได้ยินข่าวแบบอัดหวานก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าข่าวบนโซฮูมันก็มามีภาพยนตร์ด้วยนะเสี่ยวจ้านกำลังจะร่วมงานกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยนะคะ ทุนนี้ไม่ต่ำกว่า 500 ล้านหยวนเนาะ แล้วก็ยังมีที่แสดงกับอาจารย์นะคะซูฉีอีกนะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเสี่ยวจ้านจะพลิกบทบาทนะคะ เป็นตัว เป็นนักแสดงที่แบบโกงในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูบทโกงๆของดาราหน้าหวานๆอย่างเสี่ยวจ้านของพวกเรา นั่นก็2เรื่องแล้วนะ นั่นก็โปรเจกต์ใหม่เลยนะ แล้วนี่มาอีกเรื่องนึงเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าแบบดูถึงความเป็นไปได้เราก็ฟังข้อมูลเนาะ ฟังหูไว้หูแล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ไอ้คอลัมน์เนี้ยชีวิตคือละครเนี่ยเขาเขียนถึงโปรเจกต์นี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าข่าวลือที่ว่าเสี่ยวจ้านแล้วก็ดิลบาจะมาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องใหม่ Falling in Love นะคะ ได้จุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดทางโลกออนไลน์เลยค่ะ รายชื่อนักแสดงนะคะที่ถูกสื่อบางสำนักปล่อยออกมาเนี้ยกลายเป็นประเด็นร้อนอย่างรวดเร็วเนื่องจากนะคะ นักแสดงทั้งคู่เป็นระดับท็อปนะคะ ก็เรียกได้ว่าทุกคนในประเทศจีนคงอยากจะให้คู่นี้มาแสดงร่วมกันสักเรื่องหนึ่งเอาง่ายๆค่ะ เมื่อพิจารณาอย่างใกล้ชิดแล้วก็พบว่าการรั่วไหลข่าวออกมาเนี่ยดูเหมือนจะเต็มไปด้วยช่องโหว่ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก แหล่งข่าววงในนะคะ อ้างว่า <laughs> ใครว่าวงในเขาบอก แหล่งข่าววงในนั้นอ้างว่าละครเรื่องนี้จะนำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและดินลบาค่ะ การจับคู่ดาราดังระดับท็อปเช่นนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางทันที แต่ก็ก่อให้เกิดความกังขาอย่างมากเช่นกัน ในความเป็นจริงแล้วข่าวลือเท็จที่อวดอ้างรายชื่อนักแสดงระดับหรูขนาดนี้เนี่ยมันเป็นปกติในวงการบันเทิง และมักจะเป็นการโฆษณาเกินจริงที่ไร้เหตุผล เมื่อเผชิญกับข่าวลือนี้เนี่ยแฟนๆจำนวนมากก็ได้แสดงให้เห็นถึงเหตุผลนะคะอย่างน่าทึ่งเลยในระหว่างการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่นั้นนะคะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้ามาเจอกันได้นี่ก็คือสุดๆนะคะพวกเขาอยากจะให้ทั้งคู่มาเจอกันในละครค่ะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไปในทางบวกนะคะเพื่อนๆโดยชี้ให้เห็นนะคะถึงแบบการประกาศในครั้งนี้มันขาดการรับรองอย่างเป็นทางการเลยนะคะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดความระมัดระวังค่ะยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆยังเตือนกันเองอย่างจริงจังให้ระวังผู้ที่มีเจตนาแอบแฝงเพื่อสร้างความขัดแย้งในช่วงเวลาต่อมาอีกด้วยนะคะเพื่อรักษาบรรยากาศการสนทนาออนไลน์เอาไว้ในเชิงบวกนั่นเองนะคะในฐานะนักแสดงหนุ่มนะคะที่ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอค่ะเสี่ยวจ้านของพวกเราเนาะใครๆก็อยากจะให้เสี่ยวจ้านไปอยู่ในโปรเจกต์ของพวกเขานะคะทำเงินทำทองได้แน่นอนนะคะแฟนคลับเยอะแยะมากมายเป็นที่รักของทั้งคนในจีนแล้วก็คนนอกจีนด้วยค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะก็เขาก็มุ่งมั่นในเส้นทางอาชีพการแสดงของตัวเองเสี่ยวจ้านเดี๋ยวนี้เลือกบทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นบทที่เขาแบบรู้สึกอินจริงๆแล้วก็อยากจะเล่นแล้วก็ต้องมีประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะคะเพราะว่าเขามีทัศนคติที่เป็นมืออาชีพเสมออยู่แล้วในช่วงที่แบบที่ผ่านมานานหลายปีแล้วนะคะปัจจุบันเนี้ยเขากำลังนะคะถ่ายเรื่อง Spying อยู่นะคะยังไม่จบ <laughs> แล้วก็ยังมีนะคะภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาเนี่ยก็กำลังจะมานะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ที่ถ่ายทำเสร็จไว้แล้วเนาะก็กำลังจะออกฉายด้วยนะทั่วประเทศจีนนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถจะไปอุดหนุนสนับสนุนเสี่ยวจ้านกันได้ค่ะซึ่งเสี่ยวจ้านเองเป็นนักแสดงมากความสามารถแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะคะก็พิสูจน์ความเป็นมืออาชีพของเขามาโดยตลอดผ่านการแสดงที่ยอดเยี่ยมค่ะทำให้เขากลายเป็นแบบอย่างที่แท้จริงของพลังบวกในวงการบันเทิงยุคปัจจุบันนะคะเพื่อนๆก็คิดว่ายังไงเอ่ยนะคะแตงโมหรือว่าจะเป็นแตงโมเน่าหรือว่าแตงโมหวานอะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวก็ร่วมพูดคุยกันได้นะคะที่ช่องคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะหวานก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวเรานะคะจะตกข้อมูลอะไรไปนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เขาก็มีความพยายามจะแบบเต้าให้แบบเสี่ยวจ้านกับดิลบามาแสดงคู่กันอะไรแบบนี้เพราะทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกที่คู่กันเลยใช่ไหมคะเต็มเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ